ทุกคนอย่าลืมว่ามันได้กันหมดทุกคน
แต่จริงมากคือเราสร้างสีสันครับจริงๆอ่ะ
อืม
rate การเข้าไลฟ์นั่นก็มีนะครับปกติปกติเจ้าของแบรนด์ถ้าเข้าไลฟ์ก็ต้องจ่าย
จ่ายเพิ่มห้าหมื่น
แต่อันนี้คือเราไม่คิด
อืม
คือเป็นการสร้างสีสันเป็นการ support นะครับคือ พยายามจะ support แต่ละแบรนด์ไม่รู้จะ support ยังไงนะครับแต่ละแบรนด์ที่เราหยิบขึ้นมานะครับโอเคแหละคนที่ดราม่าคนที่บอกว่าน้อยใจคือไม่ได้หยิบขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ที่เราหยิบขึ้นมาแล้วนะครับเต็มที่ครับทุกแบรนด์ครับฟังไว้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่หยิบขึ้นมาแล้วเต็มที่
อืม
นะครับคือไอหยิบไม่หยิบไม่ถึงหยิบไม่ถึงอ่ะผมบอกเลยวิธีการที่ง่ายนะครับถ้าเราทำให้ง่ายนะถ้าเราทำงานแบบง่ายๆไม่เหนื่อยหยิบมาพูดอ่ะครับขอตะกร้าขอราคาตึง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 โอเคผ่านโอเคผ่านวันเดียวหมด
<laughs> จริง
ผมบอกให้
เป้าหมายของเขาไม่ใช่แบบนั้นไง
เออแล้วแล้วแล้วชอบไหมผมถามว่าเอาเราแบรนด์ที่จ้างเราเนี่ยชอบไหมครับ
อืม
ถ้าผมทำแบบนั้น
เป้าหมายของหนูคือหนูอยากให้ทุกแบรนด์ประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
ไม่มากก็น้อย ให้ทุกคนได้รับความสุขกลับไป
แล้วแล้วเต็งรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเขาเห็นคนต่างๆในในวงการ ไม่ว่าจะ คนที่เขารู้จักหลายๆคนนะไม่ว่าจะโพสอะไรแล้วแต่ตอนเนี้ยมีชื่อเจนนี่หมดเลย
อุ้ยดีใจนะ ดีใจมากค่ะ
ใช่แต่ว่าใช่มันดีนะครับคือพูดพูดถึงเจนนี่หมดแต่ว่า บางคนก็พูดดีๆกันแต่ว่าเจนเย็นพยายามแบบเลือกความความพูดได้ดีบางทีแบบเริ่มแบบพูดแบบว่า
ดึงดราม่า
ดึงดราม่า
อันนี้ไม่เอานะพี่
เริ่มส่อไปเดี๋ยวว่าดึง engage แต่ว่าให้ให้แบบเจนแบบดูดูไม่ดีอันนั้นอันนั้นผมไม่โอเค
พูดได้เลย ทำคอนเทนต์กันได้เลย ต่อยอดจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลย
ใช่ ใช่คือเข้าใจแหละคือทุกคนอ่ะด้วยความที่ทุกคนแบบเป็นคนที่อยู่ในวงการแล้วรู้ว่าเมื่อไหร่ที่มีกระแสอะไรขึ้นมาแต่ละคนก็จะมีความสามารถในการว่าจะเล่นยังไงกับกระแสนี้ให้ได้ผลประโยชน์ที่สุดแต่
หนูยินดี แต่อย่าให้หนูโดนด่า
ใช่แต่อย่าให้มันเกิดคือเราสามารถสร้างประโยชน์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องเสียผลประโยชน์หรือ
อืม
อืม
เสียหน้า
อืม
อืม
เราสามารถให้ตัวเองดูดีได้โดยที่ไม่ต้องทำให้คนอื่นดูแย่
อืม
อืม
นะครับคือคนที่ทำให้คนอื่นดูแย่แล้วตัวเองดูดีอ่ะมันง่ายครับมันเป็นเรื่องปกติมันคุณไม่ได้เก่งแต่ถ้าคุณเก่งคือคุณพูดให้ตัวเองดูดีแล้วคนอื่นดูดีได้นั่นคือคุณเก่ง
อืม
อืม
นะครับ
เพราะสินค้าที่ลูกค้ารีวิวเจนกับบูมใช้ทุกวัน
คือทุกวัน
ไม่ได้
ไม่ได้นะรอเล่นนะคะทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะเราจะรีวิวแบบเรียวๆ
อืม อืม
อ่ารสชาติเป็นยังไงกินแล้วมันแบบเป็นยังไงเราก็พยายามเต็มที่นะคะพวกเราเต็มที่
อืม แล้วก็ หนูจะบอกเทคนิคแบรนด์ที่จ้างหนูให้นะ คอนเทนต์เพียบ
อืม
ถ้าพี่ใช้เวลา
เอาไปลงได้เยอะ
ถ้าพี่เวลาคิดสักนิดนึงนะ พี่ได้อะไรจากการจ้างหนูเยอะมาก หนูบอกเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอะ มูลค่าจริงๆที่หนูจ้างเมื่อก่อนอะไม่ใช่เรทนี้
สไป
แล้วมีคนจ้างหนูตลอดนะ ไม่ใช่ว่าหนูไม่มีงานนะ
เจมีงานทุกวันวันละสองสามงานมากี่ปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยหยุดสักวันหนึ่งนะ
อืม แต่วันนี้หนูมีความสุขมาก เพราะอะไร แบรนด์ที่ไม่เคยจ้างเรา จ้าง
อืม
แบรนด์ที่
ใช่แบรนด์ที่เราชอบแบรนด์ที่เราเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่าง
อ่ะมาละมาละมา
ลูกค้าด้วยซ้ำ
เนี่ยอย่างอย่างเช่นครูเบียร์เนี่ย
ละ ครูเบียร์ละมาละครูเบียร์มาละ
เออไม่เคยได้คุยกัน มาจ้าง อย่างเงี้ย
เอ
อย่างน้อยเราก็ได้เงินครูเบียร์
อ
ทำไมอ่ะ
หยอก ทีนี้
นะคะ
คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่า เรามีความสุข
อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นดีกว่าเจนกับยิวอ่ะพูดกันตลอดว่าโอ้โหโคตรดีใจเลยตัวเองแบรนด์นั้นห้าล้านแบรนด์นี้ล้านหนึ่ง
อืม
ใช่คือเมื่อวานนะ เหมือนกี่วันก็แต่ไม่ว่าจะยังไงนะแต่ละแบรนด์ที่ขึ้นแล้วเขาสำเร็จนะครับแล้วเขาได้เงินอ่ะผมมัน
อู้ปลาตามงา
ขอบคุณค่ะปาตามงาน
นมาตั้งแต่แบรนด์แรกเลย
จริงจริงไหมบูมทำบูมเคยทำแบรนด์ใช่ไหม
เออ อืม
วันที่เหมือนช่วงเนี้ยแบรนด์แบบยอดขายแย่กระแสมันเศรษฐกิจมันไม่ดีคนแบบซื้อของออนไลน์น้อยลงเนี่ยแต่ว่าวันนี้แบบเหมือนเป็นการกระตุ้น
อืม
เนาะ
ให้แบรนด์แบบขายของแบบเต็มไม้เต็มมืออีกครั้งอย่างเงี้ย
อื มสวัสดีค่ะนะคะ
ปลาตามงาน
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเติมพลังด้วยปลากระป๋องก่อนนะคะอู้
โอ้ ของตัว
สวัสดีนะคะแม่มอจาจินา
พี่มดจาจิน่า
พี่มดเนี่ยกี่วันมาแล้วเนี่ยคือเขาบอกเลยปาวานเนี่ยผมบอกเลยเอา
เจอกี่มาแล้วพี่มด
คอมเมนต์หน่อยว่าเติมไปกี่แสน <laughs> เติมไปกี่บาทแล้ว
อ่ะโอเค แล้วก็อีกเรื่องนี้หนูจะพูดแบบเคลียร์ๆเลยนะคะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเราเคลียร์เลยนะ ขอคนรับได้เรื่องคิวค่ะ ไม่ fix ไม่มีลำดับไม่มีเวลา
ใช่ ใช่ คือทุกคนที่รู้จักผมอะก็ทักมาแบบว่าทักมาหาผมใช่ไหม
เดียว
ผมก็บอกว่าโอเคผมรับได้แต่ว่าผมรับครับรับรับทุกแบรนด์รับหมดแต่ว่าที่รู้จักกันนะที่สนิทกันคือเรารู้อยู่แล้วเขาขายอะไรแต่ว่า
อืม
ผมจะไม่ fix ไม่แบบว่าไม่มีแบบว่ารัดขึ้นให้ก่อนนะ
อืม
ไม่มีว่าแบบเอ้ยยิวรัดขึ้นให้บอกเจนให้ขึ้นให้ไม่มีนะครับขนาดแบรนด์ผมเองนะครับแบรนด์เจนเองเรายังไม่ขึ้นเลยเราขึ้นให้ลูกค้าเลยนับภาษาอะไรกับแบรนด์คนอื่น
ยังไม่ขึ้นนะ
อืม
เอาคือลองลองคิดง่ายๆแค่นั้น
อืม
ถ้าใครมองเห็นจุดนี้นะครับเอาผมเรามีสินค้าให้เราเพิ่งเปิดตัวสินค้าได้ซ้ำ
ค่ะ
อืมเนี่ยตัว
อืม
นะครับ
ผมอ่ะ
คนเยอะๆคุณหลักแสนสองแสนสามแสนที่แบบว่าขึ้นแน่ๆหมดแน่ๆเนี่ยวันนี้หมดแน่ๆโกดังเนี่ย
อืม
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 แสนชิ้นหมดแน่ๆ
อืม
เรายังไม่ทำเลย
อืม
อืม
เรายอมแบบว่าขึ้นให้ลูกค้าดันให้ลูกค้าเต็มที่นี่คิดดูว่าเราใจขนาดไหนแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็อะไรที่มันเป็นการเสิร์ฟความบันเทิงความสนุกให้กับทุกคนไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่อยู่นิ่งนะเจนนี่ติดต่อหมดเลย
อืม
Big Base
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ที่เพิ่งดังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้ไลฟ์ของเรามันคึกคัก
สนุก
ทุกคนตราบใดก็ตามที่อยู่ๆแบรนด์ที่เขาติดตลาดหรือว่าแบรนด์ที่มีคนดังเข้ามาก่อนอะ
อืม
อย่าไปว่าอะไรเขานะคะนั่นคือเขาทำให้ engagement เราดีขึ้นหนูพูดแค่นี้เลยทุกคนคิดง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ มันมันดี เฉือหนุยตีตาจ่ายเท่ากันน่ะทำไมหนูต้องไปเอาใจคนนั้นคนนี้อ่ะ มันมีเหตุผลของมันที่ดีกับทุกคนเสมอ
โอ้อะไรอยู่
นะคะ เพราะฉะนั้นหนูคิดแค่นี้เลยเชื่อหนูเถอะ หนูคิดมาดีแล้วหนูอยากขายทุกคนแต่ถ้าเวอร์
นะ
แบรนด์นี้จ่ายแสนหนึ่งจะไม่ไอ้เจนนี่ก่อนว่าเขาจ่ายแสนหรอไม่มีค่ะ
อืมไม่มี
หลังจากนี้ห้าหมื่นเท่ากันหมด
ค่ะหลังจากนี้ห้าหมื่นเท่ากันหมดนะคะ
แบรนด์ใหม่แบรนด์อะไรก็แล้วแต่แต่ขออย่างเดียวทุกแบรนด์ต้องมีอย.
ค่ะ อืม
ปลอดภัยไม่ใส่สารไม่หลอกลวงผู้บริโภค บรีฟไม่เกินจริง ก็เราพูดอยู่ไอ้ที่เราพูดว่ากินทุกวันทุกคนรู้อยู่แล้วเราพูดเพื่อความบันเทิงแต่หนูพูดก่อนนะว่า
นะคะ เราพูดด้วยความบันเทิง
ถ้าบีบมาบอกเจนนี่พูดได้หน่อยได้ไหมคะว่าใช้มาแล้วเจ็ดวันนี่ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรนี้หนู
นะไม่ได้
ถ้าใช้มาเจ็ดวันทุกแบรนด์เนี่ย
โอ้
หนูพูดเลย
เออ
เช่นไฟเบอร์เนี่ยกูกินวันละเจ็ดซองอย่างเงี้ย
นะ อาจจะแต่เรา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 พูดในเรื่องของรสชาติได้ไงเอ้ยเรากิน
เออ
first impression ครั้งแรกมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะพยายามรีวิวแต่คือเอาตรงๆนะบูมเชื่อว่าลูกค้าตอนเนี้ยเขาชอบเขาชอบอะไรแบบเนี้ย
เออ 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 แต่แบรนด์มีอะไรงัดมาให้หมดเช่นแบบอ่ะเหมือนเมื่อคืนก็บอก
เออ
cushion เนี้ยพันลักแมวใช้มึงพูดแค่เนี้ยเจนนี่ไม่ต้องใช้เลย
อ่า
เออเข้าใจปะ
ใช่
นี่แค่นี้เลยง่ายๆอ๋อแล้วก็อีกเรื่องทุกคนบอกว่าเจนนี่ไม่ให้เกียรติแบรนด์หรือเปล่าที่ ขึ้นหน้าสดหนูพูดแค่นี้เลยนะ กันแดด คอนแทคเลนส์ ขนตา
อืม
ลิป หนูเช็ดล้างเช็ดล้างเช็ดล้างคนที่อยู่กับหนูสิบแปดชั่วโมงเห็นใช่ไหมคะว่าหนูทำไปกี่แบรนด์ที่จริงหนูไม่ต้องใช้เลยก็ได้
ค่ะ
แต่หนูอยากให้แบรนด์ที่เขารอมึงรอเรามาสองวันอยู่ดีๆไปใช้สินค้าเขาโชว์อย่างเงี้ยมึงว่าเขาภูมิใจไหม
อืมกูว่าภูมิใจเพราะเราใช้จริงปกปิดก็บอกว่าปกปิดนะคะคือจริงๆอ่ะเรามีเสื้อพุงเสื้อผ้าด้วยนะเราก็จะพร้อมจะเปลี่ยนกันได้ตลอดคือเราเต็มที่อ่ะพวกเราเต็มที่กันเลยนะคะเราสามคนถ้าเปลี่ยนให้ได้ถ้าเทสแบบไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเราจริงใจกับคนดูเนี่ยเราทำให้หมดนะคะอืม
อืม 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 ถูกทำไมวันเราเราขึ้นชุดนอนเพราะว่าแบรนด์เสื้อผ้าเรารออยู่ประมาณไม่รู้กี่แบรนด์แล้วชุดเครื่องนอนเรารออยู่ไม่รู้กี่ตัว
เออ เออ
หนูอยากแบบทำให้ทุกคนเห็นดีหนูไม่ใช่ตัวเงินตัวทองที่แบบมั่นหน้าตัวเองว่าเอ้ยการที่กูถือเนี่ยนะมึงแมสค่ะถ้าอย่างนั้นนะหนูคิดราคาหลักล้านก็ได้
อืม เออ
แต่หนูแค่อยากจริงใจหนูอยากทำให้เห็น แต่หนูแค่อยากจริงใจหนูอยากทำให้เห็น